กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและป้าๆของเบิดคู่สู่คู่คนเนาะ
ไว้
โดย
เอาแป้นเลย
ไปแล้วพอได้กิน
ไปยังมาลงตุงติ
สบายดีบ่น้อย
ข้าวหยุดก่อนเก็บเมียนก่อน
ฮะ สวัสดี
โดย เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยมานี่เมียนไม้เมียนตอก
เมียนใหม่เนาะมันหกบ่
เอาไปไว้คอกแบ่มันหก
โดยโดย
หกแล้วสิเอาไปไว้คอกแบ่ก่อนบาด
ไว้คอกแบะเนาะ
แม่ หกเด้
มันหกโดย
ตอน นี้ขาด
โดยนะ
ลาย
อ่าก็เข้าไปเบิ่งนำกันว่าบ่น้อยสิไว้ไสเนาะ อือ
ไม่พลิกนักเป็นนัก
เอาเลยนะ
ปล่อยขัดลงแรงเลยบาทนี่ก็
ยังแดดอยู่เนาะห้าโมงเลยก็ ห้าโมงเย็น
ปล่อยขัดลงแรงนะ
โอ้โหเฮ็ดสองชั้นนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ชั้นลุ่มกับชั้นเทิงเนาะ ชั้นเทิงน่ะแบะใหญ่ ชั้นลุ่มแบะน้อยบ่
แม่ โอ้สิไหวไหมตั้งหัวไหวไหมเลยสินะ
เออโดยโดยเอาไว้ใหม่เลยเนาะ
แม่น เอาสิไหวไหม ไหวไหมไม่ตอกเลยสินะ คือเด็กเอ็นเนาะ
มันอยากเอนไปทางทางเจ้าบ่
เอ็นเนาะนี่
ไม้มันบ่ถึง ถึงพอประมาณ
สิไหวดีกว่า แบะก็นอนได้
ทางเทิงก็ให้มันไต่ขึ้นเนาะ
แม่ ว่าเต้นขึ้นนี่แหละเต้นขึ้นนี่เลยนะเพิ่นเต้นขึ้นนั้น
อ๋อ
เสือเขาก็ บางคนว่าสูงโพด สูงแล้วพอดี
พอดีเนาะส่ำนี้เนาะ
แม่ ดี
คนนอนก็ได้
ดี
คนนอนก็ได้เนาะ
แม่ ว่าเฮ็ดตู้เฮ็ดฟาร์มก็นี่แหละมีแป้นมีหยัง
ทางเทิงคนนอนทางลุ่มก็นอนได้นี่ อืม
ตู้เนี่ย
ทางลุ่มกับตูบคือกัน มันมีสองชั้นในตูบอะ ตูบสองชั้น
เฮ็ดไปแบบนี้คันเฮาต่อเติมออกเนาะคันว่ามันได้หลายได้หยัง ได้ลูกแพะหลาย เฮาก็ ต่อเติมออก ต่อเติมออกมาสิ ว่ามันถึกไหมยังสิได้ต่อได้เติมอยู่ดอก
ถ้ามีงบพอ
แม่
งบยังบ่พอ
คือเลือดคนนี่แหละ
กระตูบ กระต๊อบสองชั้น
ผู้ตายแล้วก็ตายไปผู้เฮ็ดแล้วก็สร้างด้วย เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็สร้างเอา แบบซี้เฮ็ดอันใด สร้างไว้เฮ็ดเอาสิแหละนี่
โดย
มาแบบคือเต้นคืนนี้นี่
เต้นขึ้นเนาะ
แม่นตัวนี้มันยาวเด้เราก็ต้องเฮ็ดเนื่องขึ้นเนี่ยนะว่าขี้แบะมันสิไหลมาแนวนี้ คันเราเฮ็ดพอดีนี่ขี้แบะมันสิบ่ไหลไปไสมันสิกวดยาก
โดยโดย
นี่
เอ๊ะ น้อง
ว้าย สูงโพด
<laughs>
นี่ตัวนี้ก็แบะขึ้นมานี้เนาะ แต่ว่าตัวยาวนะเราใส่นี่ก็เต้นขึ้นนี้นี่เต้นวับขึ้นนี้เต้นวับวับขึ้นนอนหัน
โดยโดย
ฝนตกฝนยังก็นอนอยู่นี่
เพิ่น เพิ่นฝนตกฝนหยังเพิ่นก็นอนทางลุ่มเนาะ
แม่น
บ่ให้มันถูกน้ำฝนเด้
แม่น
นอนทางเทิงก็บ่ถูกดอกฝนบ่พาได้ดอกมีสังกะสีล่ะ
แม่น ว่าทางเทิงนี่ก็ถ้าว่าพระเขาก็ ตอกหั้นแหละบ่แสงโซลาร์เซลล์เฮา บ่
โดย
แม่เพิ่นก็อยากดื้อนะนี่ นี่แสงโซลาร์เซลล์ เขาสาดแบบนี้เขาสาดแบบนี้ แสงโซลาร์เซลล์สาดไปแบบนี้
โดย
สาดไปแบบนี้มันสิหุงเบิดคอกนั่นแน่
หุงเบิดเนาะ
แม่น
ของนั้นก็หุง
หุงเบิด แม่น หุงเบิดสุคอก เรื่องแสงโซลาร์เซลล์ นี่ก็จะเบี้ยวนะ ก็เอาไว้รักขึ้น นี่ นี่ เอาไว้ถูกก่อน แสงอาทิตย์ ตากไว้นี่ จะอยู่นี่ มันก็บ่ตกบัด แสงแดดตลอด
แสงแดดตลอดเนาะ
แม่น หาไม้ขึ้นไปอีก นิดนึงแข็งเด้อ
เมี้ยนไปเลยบ่ไม้นี่นะ
แม่นเมียนไปเลย
เมี้ยนไปเลยเนาะ
เลย ว่า สักเครื่องอีกเด้
ซักเครื่องอีกเนาะ
แม่น
หลายเวียกหลายงาน
อันนี้ก็เก็บเก็บไว้เด้อ เก็บไว้สิกระปุกกระปิกไว้ ว่าบ่ได้ตอกก็ลุ่มนี่สิกองไม้ไว้หรือสิเอาไว้ออกมานี้
กองไว้เนาะ
แม่น
ตอกแต่ตัวเทิงบ่ ตัวเทิงก็ตอก
ตอกเทิงๆนี่แหละแต่เท่านี้นี่ นี่ว่าเสียดเป็นหลอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแล้วไม้มันกระเทินไม้มันบ่สุดเล็ง
ไม่พอก็ไม่กระเทินเนาะ
แม่น ไม้มันบ่สุดเล็งดูสิ ไม้มันบ่สุดเล็งนะ
โดย
เอาว่าไม้สุดเล็งนี่มันสิปูได้ง่ายไปไว้อันนี้ไม้มันกระเทินเด่น เราก็เฮ็ดไว้จังซี่ เลยให้แม่น้อยให้นอนอยู่ลุ่มนี้
แบะน้อยนอนลุ่มแบะใหญ่นอนเทิงเนาะ
แม่น แม่นคันเพิ่นได้ลูกได้หยังไปนอนพื้นนี่แหละนี่น้ำโพนน้ำเพนในนี่มันเป็นโพนเด้ เราก็สิเมียนแบะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คนก็นอนได้คือกันเลยนี่
โอ้ยคนน่ะนอนได้อยู่แต่ยุงมันหลายได้
ยุงมันหลายเนาะ
น้องแอกว่าสิมานอน <laughs> คือว่าหลายเทื่อ โอ้ยอยากได้ คันอยากได้ตูบ่ยากนะเอาไปหาตัดเสาตัดหยังบ่น้อยเฮ็ดให้งามกว่านี้ ถ้าว่ามีสังกะสอกสังกะสีจบดีอันนี้มันหัวสิหัวได้ฝนตกนี่
มันหัวเนาะสังกะสีก็
แม่น
เอาโต๊ะเก่านั่นแหละ
แม่นฉะนั้นก็ม้างตูบทางนอกยับมาทางในนี่ก็ได้ อ่า
อืม
แต่ว่ามีสังกะสี สังกะสีดีๆ
นี่
โอ้บ่ได้อันนั้นก็สิเมียนให้คอกแบะคอกไก่เลยเสียดยาวสุดเล่งเลยได้ อันนั้นก็
สังกะสี
แม่น เอาเมียนยาวสุดเล่งเลยได้นะเทิบมานี้ถ้าว่าแบะเฮานี่ยี่สิบเอ็ดโตปีนี้ ปีหน้าแล้วมันสิจักโตวะ
ถ้ามีผู้ใหญ่
ตกยามนี้ปีหน้าอีก
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนี่
ซื้อดินให้
อืม
เขาบอกเพิ่นซื้อดินให้จัก สี่ล็อกนี่ห้วยเขาว่าบ่ง่ายซะบ่แม่นว่าซื้อให้ดอกเพิ่นอยากมาลงทุนว่าง่ายซะ
อ๋อ
เออคิดว่า บ่ต้องอึ้งเราบ่ได้เฮ็ดหยังเรางกงมแต่น้ำแบะน้ำงัวเราน้ำคอก แพะคอกไก่เราเราอยากลงทุนเนาะ พอน้องอึ้งก็ถ่ายคลิปแล้วก็เฮ็ดคอกแพะคอกหยังไปแบบซี้แหละแต่ละมื้อ เลี้ยงแบะเลี้ยงหยังนี่แหละส่งลูกร่ำลูกเรียน เพราะว่า
โดย
เพราะว่าเราก็เฮ็ดไปแบบซี้แหละนี่ อือ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดให้อยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดตูบก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ่าเฮ็ดตูบเรื่องเฮ็ดก็เฮ็ดได้ถ้าว่ามีงบ
ถ้ามันมี มันมียังบ่มีงบนะเนาะ
แม่นยังบ่มีงบ
ยังไม้แล้วก็สังกะสี
แม่น
คันเฮ็ดตูบล้าล้านี่มันสิแดดแล้วก็เปียกฝนตกใส่เนาะ
แม่น
เราก็เฮ็ดบ่ได้ก็ท่างบพู้นแหล้ว
แม่นถ้างบประมาณมาพู้นแหละ
โดย
คันมีงบว่าคันเราได้ก็เราได้เงินยูทอก YouTube เราก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเมี้ยนให้ลูกซื้ออยู่ซื้อกินและให้มือกล้องแหน่จัก
โดย
สองสาม แสนไปแปลงโทรศัพท์โทรศัพท์เพราะว่าเพิ่น
มือกล้องโทรศัพท์ก็เพ
แม่น
ก็เลยยืม
น้องอึ่งก็เพนี่ของพ่อก็เพอาศัยแต่ของน้องก้อยบางเทื่อน้องก้อยไปผัดเลี้ยงแบ้ผัดเหงาแบบซี้นะเพิ่นอยากลิ้นโทรศัพท์โทรศัพท์บางเทื่อก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาแบบซี้แบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาแหน่เพิ่นก็อยากคุยนำก็มีหลายคนโทรมาเนาะก็บางเทื่อเพิ่นคิดฮอดน้องก้อยอิหยังเพิ่นก็อยากโทรมาบางเทื่ออันนี้ผัดโทรศัพท์มีหน่วยเดียวเอามาถ่ายคลิปแล้วก็แล้วผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาก็ได้ตัดสายถิ้มบางเทื่อก็บางเทื่อก็โทรกลับแบบซี้มันบ่มีเวลาแบบว่าถ่ายคลิปเฮ็ดเวียกแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อดินให้บ่ให้ก็ได้ซื้อมาเอ้อข้อยมาลงทุนกับเจ้าแบบซี้นะเออสี่ล็อกข้อยให้เจ้าเลี้ยงแบ้เจ้าสิเลี้ยงได้บ่ข้อยลงทุนนี่เด้อคันว่าลงทุนเนาะสามสิบล้านกีบแบบนี้แล้วซื้อดินสี่ล็อกให้เจ้าเออข้อยให้อันระยะเจ้าหาส่งคืนข้อยสี่ปีห้าปีบ่จั่งซี้เออหรือว่ากำไรแต่ละปีละครึ่งกันหักค่าดินออกค่านั่นออกบ่แนวใดเนาะเราก็เฮ็ดเป็นเลี้ยงแพะเลี้ยงหยังได้พอน้องอึ่งอยากเลี้ยงแพะก็เฮ็ด
โดย
YouTube ไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เลี้ยงแบบว่าคือแบบซี้แหล้วเราอยู่บ้านนอกบ้านนาก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสิ่งเราก็เบิ่งเอาเพราะว่ามันกว้างอยู่เดินนี่ก็คันว่าได้อีกสี่ล็อกแล้วเราเฮ็ดรั้วใส่ตะนางแบบเรือนพ่อน้องอึ่งนี่เฮ็ดใส่ตะนางจบเจือแบบนี้ปีนี้เราเลี้ยงซะเอาลงมาจักสามสิบโตแบบซี้ตัวผู้ซะจักห้าตัวแม่ซาวปลายซาวห้าปีหน้าก็ได้แล้วทุนที่ว่าเราซื้อแบ้มานะยังบ่ได้ได้ทุนซื้อดินเพราะว่าดินน่ะมันซื้อต่างหากแล้วปีหน้าอีกก็ออกอีกก็ได้ส่ำเก่าอีกอ่าเจ้าตัวหนึ่งข้อยตัวหนึ่ง คันว่า
อืม
แม่มันสิบห้าโตเนาะมันตกอยู่สองโตสองโตก็สิบห้าโตก็หารครึ่งกันโลดแบบนี้อยากเอามือขายก็เรื่องของเจ้าเจ้าอยากเอามือเลี้ยงก็เรื่องของเจ้า พ่อน้องอึ่ง
หารครึ่งเนาะ
แม่นมันออกแบบว่ามันได้แบบว่าชัวร์ๆเลยนะมันแบบว่าบ่เห็นขาดบ่เห็นลุบบ่เห็นจมเลยนะคันว่าเฮ็ดคือพ่อน้องอึ่งเว้านี่เงาพ่อน้องอึ่งลองมึงแล้วนี่พ่อน้องอึ่งลงทุนห้าล้านได้หกล้าน
ได้กำไรล้านหนึ่ง ล้านกีบพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นว่าลงทุนห้าล้านแต่ว่าทุนน่ะไปเลยได้กำไรมันน่ะได้หกล้านมันได้กำไรมันน่ะหกล้าน
กำไรหกล้าน
แม่นก็โตเอาจกออกไปขายมายิบมาย่อยน่ะบ่ได้ว่าแบบว่าหากินบ่ทันแล้วจกแบะออกไปซะตัวหนึ่งเทื่อละเจ็ดแสนแปดแสนแบบนี้นะเราก็บ่ได้ไล่ตัวนั้นน่ะเราไล่แบบว่าเพิ่นมาเอาบาทเดียวโลดยกคอกโลดแบบนี้มันได้อีหลีเลี้ยงแบะพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงแบะเลี้ยงงัวนะ
ได้เนาะ
แม่น
แต่แบ้นี่สิขายได้กว่างัวเนาะ งัว
เราอยากขายยามใดก็ได้แบะนี่
อืม งัวมีท่าติดต่อเนาะ
แม่นเพื่อว่าสิติดต่อขายอีกงัวเฮ็ดไปปกหลังเป็นหยังอีก
แต่มันสิได้กำไรกว่าแบ้
อันนี้ แม่กำไรกว่าแบะแต่มันได้ปีละเทื่อแบบนี้นะ
ปีละเทื่อเนาะ
แม่น
แบ้มันขายได้ตลอด
แบะว่าปีหนึ่งสองเทื่อแบบ
อืม
สมมุติเราขายตัวใหญ่ปึ๊บมันตกลูกโลด
ยังออกลูกอีกเนาะ
แม่นเซิงมันยังออกลูกอีกมันได้เต็มๆแบบนี้แบบว่ากำไรก็ซ้ำปลูกมันแหละพ่อแม่พี่น้องลงห้าล้านบางเทื่อเขาลงห้าล้านเขาได้กำไรอยู่สามล้านอันนี้ลงห้าล้านได้กำไรหกล้านโลดมันชัวร์โลดนะว่าง่ายซะและหนึ่งมาในการเลี้ยงมันน่ะมันยากมันยากแบบว่าขี้เจ็บท้องแม่พยาธิปากเปื่อยจังซี้ปากเปื่อยพวกน้องอึ่งก็แก้ได้
โดย ขี้เจ็บท้องแก้ได้
แก้ได้แก้ได้เบิด
แม่พยาธิก็แก้ได้เนาะ
แม่นคันว่าผู้แก้บ่ได้เขามีแต่ขายตัวหนึ่งแสนกีบสองแสนไปซั่นแหละ
ขายไปเนาะ
แม่นเขาจะขายแต่ต้นปีแบบนี้ผลหึมๆแล้วเขาขายแบบนี้คันพวกแก้บ่ได้อันนี้โอ๊ยพวกน้องอึ่งแก้ได้เสมอคันว่าเกิดแบบธรรมชาติคันว่าเกิดแบบว่าเบื่อนี่ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องตายคือกัน
ปลูกทางแก้แล้วเนาะ
แม่น
เขาเบื่อมันเด้
แม่น
ยาฆ่าหญ้าแหน่
แมงเงาะตอดก็มีแต่ว่าเอาเกลือให้มันเลียพ่อแม่พี่น้องเห็นมันซึมแล้วเราก็เอาเกลือให้มันเลียก่อนขั้นต้นถ้าว่าเห็นมันซึมซึมส่ำใดส่ำหนึ่งถ้าว่ามีสโลมเกลือแล้วสโลมเกลือซักไหลเลือดให้มันถ้าว่าซักเข้าเส้นเลือดมันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สโลมเกลือไหลออกโลดจากสองสองเข็มใหญ่ๆโลดสี่เขาโลด
โดย
มันว่า อันมันถึกปุ๋ยถึกหยัง ซักเข้าเส้นเลือดมันโลด ถ้าว่ามันกิน บ่เฮิงนี่มันสิดีขึ้นมาคือเก่าเพราะว่าน้ำเกลือมันสิไหลออกมันสิเหี่ยวออกเหี่ยวออกเหี่ยวออกมันสิดีเลย ไปไปแบกเอาไม้มาเว้าหลายย้ายห่าง เจ็บคอ
ไปไปแบกเอาใหม่เนาะ
แบกไม้นี่ก็เฮ็ดไต่ขึ้น หาหลับแบะเลยน้องก้อยเด้อ
เดินอยู่ที่เอาเอาลงมาแล้วมามา
หนักเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่
ไม้บ่แม่นไม้เบาเนาะไม้
บ่สั่นได้นี่ห้าเมตรได้นี่
ห้าเมตร
สี่เมตรสี่เมตรตัวนี้ห้าเมตรนี่ตัวนี้
สี่เมตรบ่
ยังกองบักใหญ่นะพ่อแม่พี่น้อง บ่น้ำก็บ่หายเลยน้องก้อยก็
น้องก้อยบ่ให้น้ำเลย น้องก้อยให้น้ำเด้อน้องก้อย
น้ำก็บ่ล้างให้นะ
สบายดี
สบายดี
ไปใช้นะไปเอาต้นฟุก
เออ
ไปไปไปเบิ่งแบะเบิ่งหยังนำเด้อ
ตัวฟูหามาในเบียง
เออเอามากะปอกกะอันนั้นก็เอามาหนึ่งเด้อ
เด็บบอกเด้
ไป
ใส่น้ำไปก่อนมันคัน
หาเห็ดเปียกคน
โอเคน้องเอกสิได้ลาแล้ว ดู อืมเห็ด เห็ดกินบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เลย แล้วก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดคู่สู่คู่คนเนาะ โดยที่เขาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่ต้นจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณา โดย น้องแอดก็ยังว่าบ่แข็งปานใด น้องแอดเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ป้าลุงพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่คนเนาะ น้องแอดก็ลาโตไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะ